วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากมัสยิดวูสตอบ้านสามแยก นะครับตำบลกายุคลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ในนามของ สำนักงานเขตนราธิวาสวันนี้ด้วยความยินดียิ่งนะครับเราเข้ามาร่วมกิจกรรมของทาง ชุมชนทางหมู่บ้านนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของทุกกิจกรรมของของหมู่บ้านของพื้นที่นะครับ การทำพันธกิจของธนาคารเนี่ยมีหลายโครงการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือโครงการ ชุมชนซื่อสัตย์นะครับเป็นโครงการทางพันธกิจที่ ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยทำให้ธนาคารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ การสนองนโยบายของรัฐบาลก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ ชาวประชาชนหรือว่าโดยเฉพาะชาวมุสลิมนะครับตามพันธกิจของธนาคารแล้วให้เข้าถึงสถาบันการเงิน ได้โดยที่ ผ่านตัวแทนของมัสยิดโดยที่ได้รับแต่งตั้งจากคณะกรรมการมัสยิดนะครับ แล้วก็มัสยิดวูสตอบ้านสามแยกเป็นหนึ่งมัสยิดที่เป็นเป็นมัสยิดแรกๆที่เข้ามาในโครงการของของ ไอแบงค์ นะครับ ให้ความร่วมมือกับกรรมการเราดีมากนะครับซึ่งเป็นมัสยิด ขนาดใหญ่ที่มีประชาชนอยู่จำนวนมากนะฮะเกิน หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็ตั้งแต่ เข้าโครงการมาก็ได้เบิกใช้ เงินในโครงการเพื่อที่จะสนับสนุนกับประชาชนในในสับบุรุษในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับครบถ้วน เต็ม จำนวนเงินตามที่ได้รับอนุมัตินะครับแล้วก็ตั้งแต่เบิกใช้วงเงินมานะครับสับบุรุษทั้งหมดเนี่ยเป็นใช้ใช้บริการได้ดีมากนะครับผ่อนชำระกับธนาคารไม่มีไม่มี ผิดเลยไม่มีผิดนัดเลยชำระปกติมาก็เป็นหนึ่งมัสยิดที่แบงค์คิดว่าน่าจะเป็นตัวอย่างนะครับผมก็เลยอยากจะเข้ามาผมคิดว่าน่าจะมีอีกหลายมัสยิดที่เราต้องเข้าไปร่วมในเร็วนี้เพราะว่ามีหลายๆมัสยิดก็ผ่อนชำระดีมากแล้วก็ใช้บริการได้ดีมาก
มัสยิดวูสตอบ้านสามแยกนะได้เข้าโครงการชุมชนซื่อสัตย์นะโดยผ่านกรรมการมัสยิดของเราท่านหนึ่งคืออาเสมิงนะได้ประสานกับทางผู้จัดการธนาคารอิสลามสาขาแว้ง ขั้นตอนวิธีการที่จะทำยังไงเอาเงินโครงการชุมชนซื่อสัตย์ผมก็ได้คุยเบื้องต้นเพื่อทำความเข้าใจให้กับคณะกรรมการมัสยิดทั้งสิบห้าท่านประชุมในวันประชุมคณะกรรมการมัสยิดและก็ท่านผู้จัดการสาขาแว้งเราก็มาอธิบายขั้นตอนกู้ยืมไปจากธนาคารอิสลามนั้นกลัวว่าจะผิดหลักทางศาสนาเมื่อทางผู้จัดการมายืนยันและก็ ในส่วนของผู้รู้ทางศาสนายืนยันว่า เงินนี้มันไม่โยงไม่โยงไม่เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยพวกเราก็เลยรับ มาดำเนินการ